สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาในส่วนของเพจแฟลชงานส่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับการปลดล็อกเครื่องนะครับ AA 22 5G นะครับ ส่งทำ1วันนะครับ เครื่อง ไม่กลับไปล็อก 100% นะครับสำหรับท่านที่ได้ยินเสียง นี้แล้วนะครับ เพจเปิดมา 6 ปีนะครับ อะไรที่บอกว่าจบคือจบนะครับ ท่านไม่ต้องไปฟังสำนักไหนนะครับ ที่เราบอกคือจบนะครับ อันนี้เราก็ส่งทำ1วันนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวจะลองซิมให้ดูนะครับ พอดี โอเคแป๊บนึงนะครับ ขอวางเครื่องก่อน นะครับซิม True และ dtac นะครับ นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับอันนี้รวดเร็วทันใจนะครับ True นะครับ การปลดล็อกเครื่องนะครับ สัญญาณมานะครับครบนะครับ ซิม1 dtac ซิม2 True นะครับตัวเข้าตัวออกเรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับนี่เห็นไหม การปลดล็อกเครื่องนะครับส่งทำ1วันนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเก็บปลายทางท่านก็แจ้งคำว่าเก็บปลายทางนะครับ เนี่ยนะครับ การปลดล็อกเครื่อง A22 5G นะครับสำหรับท่านที่ติดปัญหานะครับท่านก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สัญญาณมาครบนะครับ 4G ทุกอย่างมาครบรีเซ็ตได้ปกติเลยนะครับ ใช้ได้ทุกซิมนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่ติดปัญหานะครับซัมซุงรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ต้องการใช้เครื่องนะครับเครื่องติดล็อกก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ท่านได้ยินเสียงคลิปนี้แล้วนะครับท่านก็สแกน QR code นะครับหรือพิมพ์ที่ Facebook คำว่าแฟลชงานส่งนะครับทักมาที่เพจแฟลชงานส่งนะครับสอบถามราคากันได้นะครับทำไม่ได้แพงนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้เป็นทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่ซื้อเครื่องมาแล้วล็อกนะครับของตรงนี้ก็ทักกันเข้ามานะครับขอบคุณมากครับ